ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อ ความเป็นสิริมงคลให้เป็นบุญเป็นกุศล ซึ่งผู้ ล่วงลับไปแล้วจะได้เป็นบุญเป็นกุศลติดตามไป บอกว่าคนที่เสียชีวิตนั้นที่จะนำพาไปได้ก็คือบุญเท่านั้น ในพระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า สัพพะธัมมังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะ ย่อมชนะการให้ทั้งปวงเพราะฉะนั้นทางคณะเจ้าภาพจึงได้นิมนต์ให้อาตมาภาพมาแสดงธรรมเพราะว่าการให้ธรรมะแก่บุคคลนั้นเชื่อว่า ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความอาลัยผู้ที่เป็นโดยส่วนตัวอาตมาอาตมาก็จะสนิทสนิทโดยส่วนตัว ขอเล่านิดหนึ่งตอนที่อาตมาไม่สบายก็มีโยมเทิงแกดูแลใกล้ชิดพาไปโรงพยาบาลวิ่งหน้าวิ่งหลังทั้งน้ำดื่มเครื่องดื่มการหาเครื่องดื่มน้ำดื่มถ้าขาดแกก็จะเป็นธุระปะปังให้เพราะฉะนั้น การให้น้ำดื่มแก่พระภิกษุสงฆ์ก็หวังว่าอานิสงส์คงจะเป็นการให้เลือดเนื้อให้ชีวิตแก่มนุษย์เพราะฉะนั้นบุญกุศลนี้ขอให้เป็นบุญกุศลนำติดตัวของโยมเทิง ไปสู่สัมปรายภพ ที่มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่สูญเสีย สามี ก็ย่อมมีความทุกข์ใจ ผู้ที่สูญเสียบิดาก็คือย่อมมีความทุกข์ อาตมาภาพ ก็ขอเอาโอกาสนี้แสดงความเสียใจด้วยด้วยการแสดงธรรมอาจจะไม่ค่อยแสดงกิริยาหัวเราะเท่าไหร่ ผู้ที่สูญเสียบิดาพูดเป็นว่าลูก ก็ ยากที่จะ เอาความอาลัยอาวรณ์นั้นมาบรรยายได้ เพราะฉะนั้นอานิสงส์ที่อาตมาภาพจะได้แสดงวันนี้ให้เป็นบุญเป็นกุศล แก่ คุณพ่อจำนง จอมสูงเนิน ซึ่งท่านได้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว งานศพเป็นงานที่บุคคล ไม่ค่อยชอบกันนักหรอกคุณโยม แต่เป็นเพราะว่าเป็นงานแห่งความทุกข์อันเกิดจากการพลัดพราก ไปแบบไม่มีวันหวนกลับของคนที่ตนรักคนที่มาในงานก็ล้วนจะมีความรู้สึกความโศกเศร้าหดหู่เสียใจอาลัยอาวรณ์ยิ่งเมื่อคืนนี้ได้เป็นการสวด สหัสนัยจะเห็นว่าคุณความดีของผู้ที่สูญผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นดูจากบุคคลที่มาร่วมงาน ก็จะแน่นหนาฝาคั่งมากันถึงไม่ได้บอกกล่าวเขาก็จะมา เพราะฉะนั้นเป็นงานที่ไม่มีคนชอบนัก แต่ทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่า มนุษย์เรา ความตายนั้นเป็นสมบัติของสิ่งที่มีชีวิต ไม่อาจจะหลีกหนีพ้นไปได้ หากมองในแง่ศาสนา งานศพนั้นถือว่าเป็นงานที่คอยเตือนสติสิ่งที่มีชีวิตหรือผู้ที่มีชีวิตอย่างเราท่าน ได้เป็นอย่างดีว่า ชีวิตคนเรานั้นมันสั้นนักนี่ก็เริ่มใกล้ตัวเข้ามาแล้วคนรอบข้างอาตมาก็เริ่มนั่นเริ่มเริ่มนั่นแล้วอายุก็ใกล้เคียงกันก็เริ่มนั่นแล้วก็แสดงว่าเขาบอกว่ายมทูตมาส่งสัญญาณเตือนแล้ว ยมทูตมาส่งสัญญาณเตือนอะไรบ้าง มาเตือนเรื่องผมขาว ฟันหลุด ฟันโยก ปวดข้อปวดเข่าเขาบอกว่านี่คือยมทูตมาเตือนเราแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีจดหมายฉบับหนึ่งที่ไม่ได้ปิดซองมาเลย มียกตัวอย่างผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อการไม่ไม่เสียทรส เขาเสียชีวิตไปกระทันหันและยมทูตมาเอาชีวิตเข้าไปเขาบอกว่าขอเวลาข้าสักเดือนหนึ่งได้ไหม ขอเวลายังไม่ได้สะสางงานงานไว้เลยสมบัติก็ยังไม่ได้แบ่งให้ลูกงานที่บริษัทก็ยังไม่ได้จัดขอเวลาสักหนึ่งเดือนเพื่อไปจัดการก่อนแล้วจะมาค่อยไปได้ไหมยมทูตบอกว่าไม่ได้ งั้นขอสักหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก็ไม่ได้ คุณตายแล้วจะกลับมาขอเวลาอีกไม่ได้ ขอเวลาสักหนึ่งวัน หนึ่งวันก็ไม่ได้คุณจะไปทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเคยลงเราเคยส่งจดหมายมาเตือนคุณแล้วแต่คุณไม่ได้อ่านเอง จดหมายที่มาเตือนคืออะไรคุณโยมเขาบอกว่าจดหมายที่ยมทูตมาเตือนเป็นจดหมายที่ไม่ได้ปิดซองเลยหนึ่งสังเกตที่ตัวเราคือผมขาวแสดงว่าเราเริ่มใกล้แล้วสายตาเริ่มสั้น ฟันเริ่มโยกเริ่มคลอน พวกเรี่ยวแรงวังชาหัวเข่าเราเริ่มเจ็บเริ่มปวดนั่นเขาบอกว่ายมทูตเคยมาเตือนแล้วแต่คุณไม่สังเกตเอง และเวลาเสียชีวิตแล้วจะมาเรียกร้องสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น การที่เราเริ่มมีอาการดังกล่าวนั้นแสดงว่ายมทูตเริ่มมีจดหมายไม่ได้ผนึกซองมาบอกเราแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นดังที่กล่าวมาแล้วนี่เราก็พยายามใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ผู้ที่มีสมบัติมีลูกมีหลานก็ควรจะแบ่งควรจะสอน มีอะไรจะพูดกับลูกจะเตือนลูกสอนลูกเราก็ควรจะเตรียมตั้งแต่วันนี้เริ่มแล้วเพราะว่า หากวันนั้นมาถึงเราจะไม่มีเวลาจะมาขอโอกาสจากยมทูตไม่ได้เลย เขาก็จะบอกว่าเขาเคยส่งสัญญาณมาเตือนเราแล้ว ในทางจดหมายในทางศาสนาบอกว่าเป็นจดหมายที่ไม่ได้ปิดซองเลย แต่เราทุกคนก็สัมผัสได้ด้วยเองว่ามันใกล้เวลาที่จะถึงวันของเราแล้ว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายความหมายของคำว่าอานิสงส์วันนี้อาตมาภาพจะนำมาสิบสองข้อด้วยกันคือ อานิสงส์ของผู้มาร่วมงานมีสิบสองข้อด้วยกันคือ ข้อที่หนึ่งได้ร่วมไว้อาลัย ข้อที่สองได้ทำบุญให้แก่ผู้ตายข้อที่สามได้เข้าวัดเข้าวา บางแต่บ้านเราไม่บ้านเรานั้นเข้าวัดบ่อยถ้าเป็นบ้านอื่นนี่ถ้าไม่มีงานศพก็ไม่ได้เข้าอันนี้เขาพูดโดยรวมที่อื่นของเฮานี่เขาเขาสู้มือเนาะเห็นโยมเขาสู้มือเลย ข้อที่สี่ได้ศึกษาศาสนพิธี ศาสนพิธีก็สำคัญได้แม้แม้แต่กับประเคนของนี่ขนาดขนาดของเฮาเนี่ยมีทายกผู้นำศาสนพิธีคอยจัดลำดับดูอันไหนอันไหนที่มันอืดเอื่อยอันไหนที่ไม่เป็นระบบระบบแล้วก็จะตัดออกแล้วก็รวบรัดนี่คือศาสนพิธีให้ลำดับขั้นตอนมันกระชับกระชับ เพื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ลงตัวง่ายสะดวกทั้งทั้งพระทั้งโยมนี่คือผู้นำศาสนพิธีข้อห้าอานิสงส์การทำความดีกับญาติผู้ตายอาตมาก็เฮ็ดให้เบิ่งมาหันเออมีของนั่นก็มาแปะมาปันก็คือการทำความดีการเป็นการปลอบใจท่านเจ้าภาพเออเขาเห็นเรามาแสดงความดีเขาก็เอาโอกาสนี้แสดงความหยิบยื่นน้ำใจแสดงออกถึงความเสียใจซึ่งกันและกัน ข้อที่หก ได้ฟังธรรมะสาธยาย ได้ฟังสาธยายธรรมะ ก็เป็นโอกาสดีที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เพราะฉะนั้นอาตมาภาพมาเทศน์ก็ต้องเตรียมข้อมูลเหมือนกันคุณโยม เตรียมแต่เมื่อคืนนี่โอ้ปะปะปะเอาตายนอนพอเยเทิงก็พยายามดีดีสังเกตบางทีจะมันเนี่ยมันยิ้มใส่ก่อนอีกแล้ว คอยก็ขนลุกสามคืนที่ผ่านมาโดนพยายเออคอยหูแล้วแหละสะดอกเจ้าจะมานั่นคอยมันขนลุกอยู่คอยจะคอยเอาเส้นใหญ่สำนีพ่อบอเจ้า <laughs> คอยไม่ได้นั่นอยู่ <laughs> ก็เลยเออมันวิววิวไงแล้วก็โอ้ยมาหอนผิดปกติมาเสียงหวานแต่เนาะหมามือนี่สองสามคืนที่ผ่านมาก็บอกหูแล้วหูแล้วสะดอกเออเจ้านี่มันแต่คอยจะไปของเจ้าอยู่ดอกกัน <laughs> เออเอาเส้นสำนีพ่อบอคนใหญ่ถึงเจ้าก็คอยเศร้าหยาด <laughs> ก็เลยเออหอนเย็นจะเยือกอืมมันก็หอนสามคืนเลี่ยงกันที่ก็บอกหูอยู่ดอกเออจุดนั้นมาด้านหาจะเฮ็ดให้ดีที่สุดอะไรประมาณ นี่แหละได้ฟังธรรมะ ได้ฟังสาธยายธรรมะก็คือพาแสดงเทศแสดงธรรมเออก็ยินดีกับเจ้าภาพที่ ได้ เป็นองค์ที่คัดเลือกสรรให้มาแสดงธรรมก็เป็นอย่างหนึ่งก็ได้ความคุ้นเคยก็ได้มาแสดงให้กับคนที่ใกล้ชิดเจ้าของ ได้แสดงโดยเจ้าของเองก็ถือว่า ขอบคุณเจริญพรกับท่านเจ้าภาพที่จงใจให้อาตมาภาพมาแสดงเออโดยความเต็มใจของอาตมาภาพก็มีความ มีความสุขใจที่ได้แสดงธรรมให้คนที่ใกล้ชิด ข้อเจ็ดได้ทำจิตให้เป็นกุศล เฮาก็เฮ็ดเป็นกุศลโมทนาสาธุเออเฮาก็เฮ็ดใจเฮานั่นคนเข้าวัดหลายๆนี่จิตจะสงบนะ มีการไตร่ตรองบ่หุนหันพลันแล่นนี่คืออานิสงส์ที่ได้ แล้วปีนี้คนที่จำพรรษาปีนี้เด้อแม่ตองอาตมาภาพเตรียมแล้วจะเฮ็ดอาสนะให้แล้วก็จะนั่งดีๆเฮาจะจัดแถวเฮาจะอัดบันทึกปีนี้จะเฮ็ดพิเศษแล้วปีนี้อาตมาภาพที่ที่นำปฏิบัติเองแล้วก็จะเอาบทสังโยชน์ ไม่ต้องบอกซ้ำนี่ก็จะฮู้ดอกสังโยชน์คือน้องๆโสดาบันนะเจ้าหลักสูตรนั้นมาให้ปฏิบัติกันละ เพราะวัดเฮานี่คือจะเข้าใจง่าย อืมเพราะนั้นคันผู้ใดว่างกับปีนี้เขาก็จำพรรษาเขาก็เตรียมนะเดี๋ยวมาว่าจะไปสร้างไอ้อาสนะให้นั่งแล้วเป็นแถวสีเดียวกันงามแล้วก็ที่คิดไว้เด้อเออบ่มีบ่มีก็จะเป็นหนีเขาดอกให้พวกเจ้าได้นั่งงามๆแล้วจะหามุงหันมาแล้วก็ นั่นแล้วก็จะเอาบทสังโยชน์ ถ้าอบรมเรื่องสังโยชน์ก็น้องๆโสดาบันน่ะไม่ต้องคิดว่าวัดเฮานี่ก็จะเข้าใจง่าย น้องๆโสดาบัน อานิสงส์ข้อที่เจ็ด ทำจิตให้เป็นกุศลอานิสงส์ข้อที่แปดทำตนให้เป็นประโยชน์ ได้ซอยเหลือได้มีโอกาสนั่นจากที่พ่อใหญ่สุพี่เคยไปกวดวัดให้สุขเศร้าก็หายแล้วสองสามมือมาได้ก็สงสัยไม่เฮ็ดประโยชน์ทั้งพี่นี่คือเฮ็ดประโยชน์ให้ให้กับเพิ่นแม่นบ่แม่นต้องเอออานิสงส์ข้อที่สิบสองเออ อานิสงส์ข้อที่เก้าเห็นโทษของความไม่ประมาท เฮาหูจักว่าความตายในใกล้เขามาสู่หมอแล้วจังยกตัวอย่างนิทานหันเนี่ย การเตือนของเราเนี่ยบางคนที่บ่ได้สักว่าผมงอกมาดึงดึงออกดึงออกได้ย้อมสีที่จริงนั่นแหละยมทูตมาเตือนเราแล้วแม่ ยมทูตมาเตือนเฮาให้เฮาว่ามีหยังจะบอกกับลูกกับหลานมีสมบัติมูลมากก็ให้เริ่มเริ่มคิดตอนนี้เริ่มสอนลูกอยากจะอยากบอกกับลูกจังใดก็ต้องบอกมีแบ่งมีมูลมากก็เริ่มให้เขาตอนที่เฮายังนั่นอยู่เออแบ่งก็แบ่งให้ทอๆกันเด้อการแบ่งลูกมันจะเป็นไอ้ผู้หักกินหนังผู้สร้างกินกระดูกเด้อ เวลาเขาอยากได้ของเขานี่เขาว่าหวานเด้อลูกเต่าเนี่ยมันก็ฮู้เด้อลูกเออลองมันบ่ได้เบิ่ง อันนี้เว้าจากนิทานที่แสดงมันก็เป็นอีหลีครอบครัวเจ้าของก็เป็นไม่ต้อง เอออีหลาเนี่ยจะเอาอย่างอีก อีหลาก็อีหลามันบังเอิญก็ให้อยู่ก็ให้นี่คือแบ่งตอนจะมีชีวิตแล้ว ได้หลายกว่าหมู่แล้วก็ยังบ่นั่นอีกอ่าประกันชีวิตมันก็ต้องได้เหมือนก็ได้ประกันชีวิตเหมือนมันก็ต้องแบ่งไอ้ แบ่งหน้าของของของคนตายสิเขาจะว่าซั่น มันก็เออนี่ก็เกิดขึ้นกับเจ้าของเออมันก็แม่นอีหลีแต่ก่อนก็โอ้ยเรียนแต่นิทานเรื่องผู้หักกินหนังผู้สร้างกินกระดูกประเทศแต่เขาฟังบัดมาเกิดกับเจ้าของก็เป็นมันก็เป็น กับครอบครัวเจ้าของนี่แหละนี่ขนาดแบ่งตอนที่มีชีวิตแล้วนะ เขาก็ได้เยอะในส่วนเขาเขาว่าเขาดูแลนะ แต่เวลาเวลาถ้าเราเสียชีวิตเนี่ยมันก็จะเอาไอ้ไอ้เขาเอิ้นอย่างเบี้ยเผาผีน่ะมันก็อยากได้เยอะนี่คือมนุษย์เพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันปัญหาเขาก็ต้องให้สมส่วนสมเนื้อยาสิผู้หักกินหนังผู้สร้างกินดูแบ่งลูกเต้าให้เสมอกัน มันจะเป็นปัญหาสำหรับตอนเฮาบ่อยู่ นั้นเป็นแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องให้ตอนนั้นไปเออต้องจัดการให้เรียบร้อย แบ่งมูลแบ่งมั่งให้ของเขาตัดจัดการให้เรียบร้อย อานิสงส์ข้อสิบฉลาดในการใช้ชีวิต พอเฮาหูในความประมาทเฮาก็มาฉลาดในการใช้ชีวิตเฮาก็อันใดมันเสี่ยงกับการใช้ชีวิตเฮาก็บ่ประมาท แม้แต่อาหารการกินเฮาก็เบิ่งบ่ต้องกินจนแน่นท้องจนเกินไปแต่บ้านเฮาข้อดีคือเฮามีช่วง คันเป็นศาสนาอื่นเขาจะกินเจแม่นบ่หรือไม่เขาจะไม่รับประทานอาหารเลยจนกว่าจะวันจะตกดินของเขาก็คือจำศีลของเขาแต่ของเฮาก็มีฤดูกาลเข้าพรรษาคุณโยมก็ไปเข้าพรรษา การปฏิบัติส่วนนั้น ก็ได้ลดพระธรรมส่วนนั้นมาดำเนินชีวิตมาปรุงชีวิตให้ดีขึ้น อานิสงส์ข้อที่สิบเอ็ดได้ข้อคิดคติตอนเตือนใจอานิสงส์ข้อที่สองได้เตรียมใจก่อนตายก็เข้าประเด็นมหันต์พอดี ความหมายของคำว่าอานิสงส์ผลแห่งความดีเพิ่นแปลว่าผลแห่งความดีคือเอิ้นอานิสงส์ ที่ทำไว้หรือประโยชน์ที่ได้รับท่านเรียกว่าภาษาบาลีว่านั่นแหละอานิสงส์คือผลดีที่เราได้รับสิ่งที่เราทำไว้ ทำความดีไม่เบียดเบียนใครในความรู้สึกในความเข้าใจความรู้สึกของเราก็คืออานิสงส์เป็นที่รักเป็นที่เคารพของคนอื่น นั่นแหละเอิ้นว่าอานิสงส์ที่เกิดขึ้น การที่เรามารวมร่วมงานกันเพื่อร่วมทำความดีก็เกิดอานิสงส์เหมือนกัน หมู่เฮามาแสดงความเสียใจมาเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าภาพมันนี่ก็แสดงถึงออกความความดีก็เป็นอานิสงส์ที่เกิดขึ้น เป็นการไว้อาลัยคือทำบุญอุทิศให้แก่ผู้วายชน ได้เข้าวัดได้ศึกษาศาสนพิธีได้ทำความดีกับญาติผู้ตายได้ฟังพระสาธยายธรรมะได้ละกิเลสได้ทำจิตใจให้เป็นกุศลได้ทำตนให้เป็นประโยชน์และเห็นโทษของการไม่ประมาทนี่คือผลของการฟังธรรมทั้งนั้นเอออาตมาก็เตรียมร้อยห้อยทั้งเรียกร้อยเรียกเป็นกองมาแสดงโอ้จังใดจะถึกใจคุณโยมเนาะจังใดงานศพเขาจะหัวได้เนาะ เขาก็หัวครึ่งนึงกับพ่อเอออย่าสิดีใจหลายมันจะผสมกับงานก็เออแสดงความเออ สำรวมหน่อยๆเออ ได้ข้อคิดสติเตือนใจได้เตรียมใจก่อนตายอานิสงส์เหล่านี้แหละย่อมเกิดขึ้นกับตัวเรานี่เกิดขึ้นกับผู้ที่มาร่วมงานได้ทั้งนั้น แล้วก็เป็นบุญให้กับผู้ที่วายชนไปแล้วนำไปเกิดกุศลของผลบุญนั้นอานิสงส์ที่เกิดก็คือเป็นผลบุญให้แก่ผู้ที่วายชน แล้วก็นำไปที่ติดตัวใดของผู้ตายก็คือบุญเท่านั้น ขณะที่เราได้รับฟังธรรมะแสดงธรรมพระแสดงพระธรรมนั้นพระพุทธศาสนาได้สอนไว้ว่า ขอเพียงให้เรานั้นได้ทำด้วยความรู้สึกดีๆ หวังเพื่อให้คนอื่นมีความสุขไม่เดือดร้อน ไม่ทำสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นกระทำทุกอย่างนั้นย่อมเกิดอานิสงส์ส่งผลแก่ตัวเราอย่างแน่นอน อานิสงส์ข้อที่หนึ่งได้ร่วมไว้อาลัยยามสูญเสียนั้น บุคคลอันเป็นที่รักยากยิ่งนักที่จะทำใจได้ทุกขณะจิตของคนที่กำลังพบกับการพลัดพรากคือผู้เพิ่นสูญเสียบิดามารดานี่ก็คือบิดานี่ก็คือการพลัดพรากบุคคลอันเป็นที่รักที่เคารพนับถือผู้พีกับสูญเสียน้องก็มีความรู้สึก อาลัยอาวรณ์บางสิ่งมันก็พูดไม่ได้แต่เราก็สัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าเสียใจ จะร้องไห้พระพุทธองค์บอกว่าไม่ต้องร้องไห้มันก็เป็นไปบ่ได้เรียนเที่ยวจะเลื่อนพรหาที่นั่งเด้อคุณโยมฟังพระกันเด้อ มานั่งฟังเทศน์นำกันเด้อเอาอาหารสมองเข้าไปบำรุง ถือเป็นธรรมดาของวิสัยปุถุชนที่ต้องพบต้องเจอ เขาตัดเรื่องโลกไม่ได้ย่อมมีความรู้สึกเกิดขึ้นเสียใจ ผู้พีมันก็เสียใจกับน้องเพิ่นว่าอาจารย์ ไปละเด้อเออกับมือเศร้าก็ยังถามกันอยู่แต่ว่าเออมันก็เออบอกนี่จังไงมองดูมองตาก็รู้ความรู้สึกซึ่งกันและกันแล้วเออบางทีเรามองตาก็รู้ความรู้สึกเออแต่อาจารย์อะไรร้องห่มร้องไห้มันก็บางทีก็อาการนั้นก็ทำไม่ได้ด้วยสถานะหรือเวลา แต่เขาก็ส่งความ เสียใจถึงกันและกัน แสดงออกโดยไม่ต้องพูดอะไรเพียงแค่มาให้เห็นหน้าก็ถือว่าได้ทำดีซึ่งกันและกันแล้ว มารยาทหรือระเบียบที่คนไทยปฏิบัตินั้นเห็นชัดว่าน้ำใจของเพื่อนร่วมสังคมเหล่านั้นเพื่อนบ้านของเรานั้นเขา เศร้าเราก็เศร้า เขาเสียใจเราก็เสียใจด้วย เขามีความทุกข์เราก็มีความทุกข์ด้วยสังคมจึงจะน่าอยู่ อานิสงส์ข้อที่สองอ่าเพิ่นมาซอยงานกับหลังหันเลยนะแม่บ่ ได้ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตายเห็นไหม ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปนั้นเป็นประเพณีถือกัน ทำกันเกือบทุกศาสนาทุกศาสนาก็มีการทำบุญหาคนตายขึ้นกันแต่ละละศาสนาเขาเห็นแตกต่างกันเออ โดยที่ความเชื่อว่า ผู้ที่ตายไปแล้วนั้น เป็นปัจจัยที่ให้ได้รับก็คือเราส่งบุญถึงดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับให้ได้รับผลบุญซึ่งในยามมีชีวิตนั้น ตอนมีชีวิตเป็นเฮ็ดไว้เพิ่นเอิ้นเป็นเสบียงของเพิ่นอยู่เพราะฉะนั้นเราจะทำเพื่อเป็น เสบียงที่เสริมเสริมบุญเสริมเสบียงให้เพิ่นนำไปติดโต ในเมืองที่เพิ่นอยู่นั้นพบที่คนตายไปแล้วอยู่นั้นไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้ บ่สามารถเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดนั่นได้บ่สามารถสร้างบุญได้เพราะฉะนั้นคนที่ทำบุญได้ก็คือโลกมนุษย์เฮาเนี่ย มีข้าวมีน้ำมีเกษตรกรรมเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ได้ เฮ็ดบุญได้ แม้แต่เทวดาก็หมดบุญได้ไหมแฮว ไม่ใช่เอารู้แล้วเนาะเทวดาก็หมดบุญนะ ต้องลงมาทำบุญที่เมืองมนุษย์หรือมาขอมาดูส่วนบุญจากพวกเราเนี่ย เดี๋ยวจะสังเกต เอ่อจากงานกฐินเฮาน่ะแต่บางอาจมาบ่ได้เป็นคนบ่อานิสงส์เห็นบ่เทวดามาหาเฮาตอนไหนแม่ต้อง เขาจัดกองกฐินน่ะเขาจัดเพื่อให้เทวดาลงมาชมนั่นน่ะจัดผูกงามงามงามไหนบ่ เพื่อให้เทวดาลงมารับรู้มาตรวจสอบนั่นเออองค์นั้นเพิ่นบอกอยู่เอออาตมาเอาน้ำคำเพิ่นมาบอกแหละเพื่อเข้าใจชัดยิ่งขึ้นพอฟังเออป๊าดคือเทศดีเทศสนองกล่าวถึงเขาก็เคยได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินก็เป็นอานิสงส์ของการฟังเนาะแม่ต้องเนาะเฮาบ่เคยได้ยินป๊าดเป็นว่านี่เฮาตกแต่งไว้เทวดาลงมาเบิ่ง เพราะอะไรเพราะก่อนที่พระจะเจริญพระพุทธมนต์น่ะปริตวานเมตตังสเนตาปทันตา ย่วยลงมาแล้วเทวดาลงมารับรู้แล้วเบิ่งซื่อเบิ่งน้ำแล้วตรวจสอบแล้วขึ้นไปก็รายงานกัน ผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่ไสอ๋อตอนนี้บ้านนั่นบ้านนี้กำลังมีงานจังสั่นจังสี่ นะก็ไปรายงานกัน นี่คือเทวดาก็ทำงานเทวดาแต่เทวดาก็มีวันบทบุญเหมือนกันเขาก็มาหาส่วนบุญจากเราเหมือนกันเออ อานิสงส์ข้อที่สามได้เข้าวัดเข้าวา เข้าวัดเข้าว่าในยุคที่แสวงหาเงินตายุคนี้บ่ต้องบ่ต้องปฏิเสธเลยเป็นยุคที่แสวงหาเงินตา มากที่สุด คนก็เริ่มหยุดเข้าวัดเหลือแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้นเริ่มห่างเหินบ้านห่างเหินวัดวาห่างเหินศาสนาไปเรื่อยๆเพราะต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดให้อยู่ดีมีสุขเออลูกเต้าก็ต้องออกจากบ้านไปหาทำงานเพื่อความอยู่ดีกินดีของครอบครัวเพื่อความอยู่รอดของชีวิตคำว่าเวลา สำหรับศาสนาแทบจะหมดไปหาเวลาเข้าวัดบ่มีดอก ลูกหลานเพิ่นนี่จะมาห้องกันนี่ถ้าไม่เสียชีวิตจริงๆก็ไม่ได้มาร่วมตัวกันอ่าก็ถือโอกาสที่อย่างเนี้ยบรรยากาศจังซี่มาแสดงความเสียใจซึ่งกันและกันถึงมีเวลามาหามาเจอหน้ากันเป็นเวลาที่เหมาะ สำหรับศาสนาพิธี ไม่มีเวลาสำหรับชีวิตของใครบางคน บางคนแทบจะบ่มีเวลาเข้าวัดเขาว่าการเข้าวัดในคราวที่เรามีงานศพนั้นจะดีกว่าการเข้าวัดในโอกาสอื่นๆตอนนี้ทั้งศาสนาพิธีเพิ่นก็ไปจัดบรรยากาศเออเพื่อส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายจัดพื้นที่จัดเมรุเอ่อตามนาทีของกำลังของท่านเจ้าภาพที่แสดงความไว้อาลัย จัดประดับประดาสิ่งใดสวยใดงามก็เฮ็ดให้ให้ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุดของการแสวงหาเงินตรานั้นบทสรุปคืออะไร ในในบทสรุปของการหาเงินตรานั้น บทสรุปนั้นอาจจะห่างวัดห่างวาร่ำรวยเงินทองจริงแต่ไม่มีความสุข บ่ต้องถามคนอื่นอาตมาเป็นคนหาเงินมาแต่น้อยเท่าไง เฮ็ดอยู่แต่กรุงเทพเฮ็ดงานเหมือนปีเหมือนสาเดือนก็เดี๋ยวค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าไฟค่าน้ำค่าเช่าค่าแต่งตัวไปงานค่ารถค่าลาน่ะเงินน่ะผ่านมือตลอด แต่ความสุขในการเข้าวัดมันคนละแบบนะมันมันไม่นั่นน่ะ ความสุขมันบ่ได้คือจังเพิ่นว่าอีหลีก็เลยเอาน้ำนี่บทความนี่มาน่ะมีร่ำรวยมีเงินจริงแต่ไม่มีความสุข คนที่บ่มีเงินทองที่เข้าวัดเขาว่าเอาเฮาเข้าวัดเขาว่าซุมื้อซุมื้อเนี่ยถามว่าเงินในกระเป๋าเปรียบเทียบกับคนเห็นงานมีบ่บ่ แล้ววัดความสุขกันล่ะ วัดความสุขผู้ใดมีความสุขกว่ากัน หากวัดเปรียบเสมือนโรงพยาบาล ตามให้ทันนะแม่แม่แหว หากวัดนั้นเปรียบเสมือนโรงพยาบาลที่คอยดูแลคนที่ไม่สบายใจ เปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยที่เคยสอนให้คนทำแต่ความดี สองขอแล้วได้วัดคอยอ่ะ เป็นเสมือนมหาลัยสอนให้ทำความดีเข้าวัดพวกเคยเอาสอนสิ่งบ่ดีให้พวกเจ้าบ่นำหาแต่คำมวลมวลเรียบเรียงแล้วมาสอนมาบอกกับโยม เออ วัด เปรียบเหมือนโรงพยาบาลที่คอยดูแลคนที่ไม่สบายใจแม่นบ่แม่แหว สองเปรียบเหมือนมหาวิทยาลัยที่สอนให้คนทำแต่ความดีแม่นบ่แม่เย็น ทุกวันพระทุกเทเฮาจำศีลกันหาแต่เรื่องดีๆมาให้เฮาประพฤติดี เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเป็นไง อาตมาต้องถามกลับนะเข้าใจยังต้องให้ตอบมา ต่อไป อะไรเขาเรียกอะไรพรรษาหนาต่อไปเนี่ยไม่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 ให้มาฟังอย่างเดียวนะต้องมีการถามเลยนะ <laughs> มันจะมานั่งฟังแต่ผู้เดียวบอกบ่ได้ต้องมีการให้ผู้ฟังตอบบ้าง หูพระพุทธเจ้าเป็นอย่างจังย่านเถอะ หัวเป็นอย่างขึ้นแหลมเถอะ ตาเพิ่นมองจังได อ่ะ หัวแหลมบ่งถึงสติปัญญาหูย่าเนี่ยบอกว่าบ่ให้หูเบาเป็นอย่างลูกสาวเฮาเวลาใหญ่ขึ้นมาจะค่อยเจาะหูให้ ผู้หญิงโดยสัญชาตญาณผู้หญิงเนี่ยมักจะหูเบา ก็เลยเอาพระพุทธเจ้านี่ก็เลยยาถึงถึงไหลขึ้น ให้เปรียบเทียบเฮาตาพระพุทธองค์ทำไมถึงมองต่ำ ให้มองต่ำไปเขาให้มนุษย์เฮาหนีมองต่ำยาเตเจอทยาอะไรเวลาการแต่หมู่เฮาจะสั่นบ่ ขันก้มกราบลง ลูกสาว ก้มลงอยู่แต่ว่าพื้น หน้าก็กันมันบ่แม่น ตาพระพุทธองค์นั้นสอนให้เรามองต่ำก็เพื่อว่าไม่ให้ใฝ่สูงไม่ได้ให้มองให้ไม่ให้ทะเยอทะยานเห็นว่า ในหุ่นของในในรูปพระพุทธรูปตาก็จะทิ้งไว้ข้างล่างเนี่ยเขาก็สอนนะครับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเป็นสอนเป็นธรรมะสอนเขาหมดทุกอย่างเดี๋ยวว่างๆจึงใส่รายละเอียดไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม พรรษาที่หกแล้วรู้สึกว่าเริ่มเริ่มฟังเขาบอกก็เริ่มเข้าใจหลายขึ้น เจ้าของก็พัฒนาเจ้าของเรื่อยๆก็พยายามเออมันก็แม่นแล้วก็เริ่มเออก็นั่นแหละ ฟังปุ๊บก็มาต่อยอดได้ฟังปุ๊บก็มาต่อยอดได้อืม ก็เริ่มอาตมาก็มาอธิบายมาบรรยายต่อให้โยมเฮาหูเรื่อยอีก แต่ก่อนแม่แต่ก่อนแม่ตองเคยถามว่าพระอาจารย์เอ่อ อย่างหูพระพุทธเจ้าเนี่ยอาตมายังตอบไม่ต้องเออไม่ต้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวคนข้อมูลก่อนจะค่อยมาตอบพระอาจารย์หัวเพิ่นคือแหลมๆเพิ่นจังเอาพระหูแน่เพิ่นน่ะแล้วก็ต้องเออขอเวลาไปตอบเลยปัจจุบันก็คือโอ้จังสี่ตอนนี้เขาตอบได้แล้วตามองตามเออหูเป็นอย่างจังย่านหัวพระพุทธองค์ทำไมเขาถึงทำแหลมไว้อ่าบ่งบอกถึงสติปัญญาต้องแหลมเฉียบแหลมอธิบายได้ เพราะฉะนั้น ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นข้อคิดทุกแง่ทุกมุมให้เราได้ศึกษาหมดทุกอย่างทุกสิ่งเลยคุณโยมเออ หากศาสนานั้น เปรียบเหมือนวัดอวัดเปรียบเหมือนโรงพยาบาลที่คอยดูแลรักษาคนที่ไม่สบายใจเปรียบเหมือนมหาวิทยาลัยที่คอยสอนให้คนนั้นทำแต่ความดี เพื่อที่ชีวิตเราจะได้มีความ สุขไร้ความทุกข์เปรียบเหมือน โรงอาหาร วัดเนี่ยเปรียบเหมือนโรงอาหารที่คอยให้อาหารใจ คอยให้อาหารใจแก่บำรุงสุขภาพร่างกายเอ้ยให้สุขภาพจิตใจเราเจริญงอกงาม เห็นบ่เปรียบเทียบแม้กระทั่งโรงอาหารนะวัดนี่ที่คอยบำรุงจิตใจเรา ผู้ที่ได้เข้าวัดที่มีความทุกข์ใจเนี่ยพอได้กราบพระไหว้พระสวดมนต์ฟังพระเทศน์พระนั่นก็สบายใจขึ้นโอ้ยมื้อนี้ได้เฮ็ดบุญสาธุเด้อมีแห้งแล้วเอาคันบ่มีวัดให้เฮาชำระร่างกายบ่เฮ็ดบุญนี่ตายตายขังอยู่ในบ่ได้บ่ได้โลกเลย โอ้ยบางคนเด็กเข้าวัดมาโอ้ยยิ้มได้กราบบุญได้ทำบุญได้ถวายพระได้กราบพระกราบเจ้าได้นำดอกไม้สวยๆเออ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าสู่ ตามสะดวกเด้อกำลังหานิมนต์คณะมองนางกัน วัดเปรียบเสมือนโรงอาหารที่คอย ให้อาหารใจเราเพื่อบำรุงสุขภาพใจให้เจริญงอกงามตั้งอยู่สภาพที่ดีนี่คือวัด บ้านเฮามีวัดตลอดระยะเวลาการเข้าวัดนั้นจังใดเขาเอิ้นวัดเอาไม่หาวเป็นยังเขาจังเอิ้นวัดเอา เขาคือเอิ้นวัดเออจังว่าคือไปวัด คือบอกว่าไปโบสถ์คือบอกว่าไปเมรุคือว่าไปไหนคือว่าไปวัดคือเอิ้นว่าไปวัดเอา ทำไมถึงเรียกว่าไปวัด เงียบ ไปวัดก็คือวัดความสุขความทุกข์ไม่ต้องแต่ว่าเอ้าคือไปวัดวัดนี่อย่างวะวัดก็คือวัดไปวัดว่าความสุขที่เราได้นั้นประมาณไหนความทุกข์อยู่ประมาณไหน นี่ที่ไปที่มาของคำว่าวัดวัดความสุขที่ได้ วัดความทุกข์ที่ไม่มีเพราะเข้าไปแล้วมีแต่ความสุขออกมา ให้วัดระหว่างความทุกข์กับความสุขเพื่อเอิ้นว่าไปวัดนะเห็นป่ะต่อไปจิบ่ให้ฟังอย่างเดียวได้จิถามตอบ <laughs> อานิสงส์ข้อที่สี่ได้ศึกษาศาสนพิธีการกราบไหว้ กราบไหว้เห็นบ่ของเฮามีแบบอย่างที่ดีหมดเลย ไปเลยของเฮามาเจอบ่ายหาข้างของคนที่บ่เคยมาบ้านห้วยสลากันเดียว เอ่อแค่สามเทื่อก็ปล่อยมือแหละของเฮาหาเทื่อเขากินนางงงโอ้ยก้มอีกติ๋ม <laughs> จะรู้เลยของเราจะมีการกราบไหว้ของเราจะห้าครั้งถูกไหมถ้าคนที่ไม่เคยมาห้วยศาลานี่กราบสามครั้งแล้วจะหยุดกึ๊กเนี่ย จิผิดหมู่เลยมันบ่ไม่เห็น <laughs> จะหูเลยพระนี่สังเกตว่าอย่างบ่เคยเข้าวัดแท้ๆเลย ยิงงง <laughs> พระกันหูพระกันแนมหน้าหูเลย <laughs> เพิ่นก็เพิ่นก็สิเขินนั่นว่าชาวบ้านเขายัง กราบพ่อกราบแม่หมู่เฮาอีกมาตาปีนั่นน่ะเออ บ้านอื่นที่มาบ่เคยพบบ่เคยพมาห้วยศาลาเนี่ยเกิดเกิดการกราบห้าครั้งนี่ก็จะผิดหมู่แล้วพระก็จะอึกเพิ่นก็สิเขินปุ๊บนั่นจะหูเลยแม่ใหญ่นี่บ่ค่อยเข้าวัดดูแล้ว <laughs> แพ้บ้านห้วยศาลาทุกประตูเลย <laughs> เว้าเรื่องเข้าวัดคันเว้าเรื่องวัดนะ ได้ศึกษาศาสนพิธีได้กราบไหว้ ได้ถวายของแก่พระได้พูดจากับกับพระสงฆ์ก็ถือว่าเป็นบุญตาเพิ่นว่า บุญนี่ คันได้ฟังก็เข้าทั้งหูเพิ่นว่าเป็นบุญ ได้ดูได้ดูก็เป็นบุญตา ได้เจรจาได้บอกกับพระสงฆ์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ให้บอกน้ำแดงได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ได้อุปถัมภ์ปัฏฐากก็เป็นบุญมือได้กราบได้ไหว้ก็ถือว่าเป็นบุญใจมีความสุขเหมือนนี่คือบุญ นี่คืออานิสงส์ข้อที่สี่ได้ศึกษาศาสนพิธี ถ้าคนบอกถ้าคนบางคนอ่ะสังเกตบางครอบครัวนะ คือการตายมันโดนโดนโดนทนหนึ่งมันว่าบางครอบครัวไม่เคยเข้าวัดเลยแม้แต่ประเคนของพระนะ พี่ พอเน้นบวชใหม่มันประเคนทั้งปีพ่ออย่างมันไก่อย่างมาปึ๊บประเคนของเน้นหน่อยปึ๊บ <laughs> ที่จริงพระเพิ่นนับถือกันจากอาวุโสเพิ่นจะไล่กันจากอาวุโสพันเตก็คือเถระวัดเฮาก็มีเถระอยู่ประมาณจานยิ้มต้องถวายจากหัวมาแล้วก็ไล่มาตามลำดับแล้วนั่นคือการถวายของพระเขานับถือกันตามพรรษาแม้อายุจะ อายุจะน้อยแต่ถ้าพรรษาเยอะเขาก็จะไล่ตามพรรษานี่คือการการเคารพของพระสงฆ์คนไล่ตามพรรษาคุณโยมเออเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยผู้ใดบ่เคยเข้าวัดแค่ประเคนของพระหูแล้ว นะบางทีก็ตูด <laughs> บอกบ่แม่นตูดเด้อต้องยกขึ้นให้แมวลอดได้มันบ่แม่นเหี่ยวเออการถวายพระสงฆ์บ่แม่นอ้าวพอถวายประเคน <laughs> บ่แม่นต้องจับสองมือแล้วก็ยกขึ้นก่อนให้แมวลอดได้ท่านผู้ใดเฮ็ดถึงเนี่ยแสดงว่าบ้านเฮาเนี่ยเก่งศาสนา เพราะฉะนั้นคนที่เข้าวัดเนี่ยเอาเบิ่งบ่ยากเลยแค่ประเคนของจะหูเลย อืม ได้ศึกษาศาสนพิธีการกราบการไหว้ได้ถวายของพระได้พูดจากับพระสงฆ์ก็ได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตา ไม่ได้ พูดได้จาเมื่อได้พูดจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์ปัฏฐากก็ถือว่าเป็นบุญใจนี่คืออานิสงส์ อานิสงส์ข้อที่ห้าได้ทำดีกับญาติผู้ตายได้ช่วยเหลือได้เกื้อกูลเอ่อ อานิสงส์ข้อที่หกได้ฟัง พระสาธยายธรรมะเออ อานิสงส์ข้อที่เจ็ด <coughs> ได้ทำจิตให้เป็นบุญเป็นกุศลเออ อานิสงส์ข้อที่แปดได้ทำตนให้เป็นประโยชน์ เออ ทำตนให้เป็นประโยชน์ อานิสงส์ข้อที่เก้าได้เห็นโทษของความไม่ประมาทอืม ได้เห็นโทษของความไม่ประมาทขึ้นในการใช้ชีวิตเออเหลืออีกสิบนาทีที่ห้าโมงอานิสงส์ข้อที่สิบได้ฉลาดในการใช้ชีวิต ขอยกเอาคำที่ญาติโยมบางจำพรรษาเพิ่นมาบอกผู้ตายมองผู้ตายให้เป็นให้เป็นครูคนอยู่ให้เป็นนักเรียนเนี่ยมองเบิ่งคนตายให้เป็นครูของเราให้คนอยู่นี่คือนักเรียนดู ผู้ตายนั้นเป็นเหมือนครูสอนเราเราได้เตือนว่าการใช้ชีวิตของเราอายุของเรานั้นมันสั้นนักนี่ก็คือคนที่มาเนี่ยเปรียบเสมือนนักเรียนมาดูเป็นตัวอย่างนั่นคือตัวอย่าง ที่เขาเป็นครูนี่คือดังที่คำที่บอกว่าได้ฉลาดในการใช้ชีวิตศพสอนใจให้คิด